ดูกันต่อนะครับเรื่องของตลาดที่เหมือนว่าจะมีคนเข้าไปสู่ตลาดนี้จำนวนมากนะครับแล้วก็รอดูว่าทิศทางเนี่ยเมื่อไหร่มันจะขึ้นเพราะว่ามีคนเข้าไปซื้อตอนที่อยู่บนยอดดอยอยู่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
คริปโตเคอเรนซีครับไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์ไม่ว่าจะเป็นอีเทเรียมนะครับวันนี้เราไปตรวจสอบตลาดกันนิดนึงครับจะสิ้นปีแล้วที่มีการคาดการณ์กันก่อนนี้ว่าสิ้นปีเนี่ยน่าจะไปแตะถึงระดับ 100,000 เหรียญสหรัฐต่อ1บิตคอยน์เนี่ยนะครับไปพูดคุยกับคุณคิมชัชวาลวัฒนโชติครับผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตเคอเรนซีจากคิม Property Life นะครับสวัสดีครับคุณคิมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณคิมครับเรามีการคาดการณ์กันก่อนหน้านี้เลยแล้วก็คนก็แห่แหนก็ไปเล่นตลาดคริปโตเคอเรนซีกันเยอะนะครับเพราะว่าเป็นสกุลเงินในโลกดิจิทัลครับปรากฏว่ามีการคาดการณ์กันว่าน่าจะไปถึงแสนได้ภายในสิ้นปีนี้ณตอนนี้ยังอยู่ประมาณสัก 40,000 กลางๆ 40,000 ปลายๆนะครับยังไม่ถึง 50,000 ดีเลยทีเดียวไม่แน่ใจว่าตอนนี้ตลาดคริปโตโดยเฉพาะบิตคอยน์นี่เป็นยังไงบ้างครับ
เอาจริงถ้ามองถึงภาพรวมนะครับในช่วงเวลาหลังสุดเนี่ยประมาณเดือนนี้ถึงเดือนที่แล้วเลยนะครับตลาดคริปโตโดยรวมเนี่ยนะครับมีความกดดันอยู่หลายด้านเลยตั้งแต่เรื่องของสมัยไวรัสโควิดตัวใหม่นะสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนนะครับแล้วก็เรื่องของทางเอเวอร์แกรนนะที่มีเรื่องการเบี้ยวหนี้ท่าทีการเบี้ยวหนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยแล้วก็เรื่องปัญหาของตัวการ
ครับ ครับ
tapering ครับในการลดการอัดฉีดของทางเฟดเนี่ยนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อโดยทั่วโลกเนี่ยนะครับดูเหมือนจะรุนแรงมากขึ้นแล้วทางเฟดก็เริ่มจะลดการอัดฉีดเพื่อจะเบรกความร้อนแรงนะครับคือต้องยอมรับก่อนนะครับว่าตัวคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งเลยเนี่ยได้อานิสงส์จากการเพิ่มสภาพคล่องนะครับจากทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะครับการอัดฉีดช่วยเหลือโควิดต่างๆนานาแต่ก็ได้อานิสงส์ในการผลักดันราคาให้เติบโตพร้อมกับตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยนะครับแต่พอมาวันนี้เนี่ยเงินเฟ้อดูเหมือนที่จะแรงกว่าคาดเนี่ยนะครับบรรดาเฟดเองธนาคารกลางเองก็ดูเหมือนจะตั้งใจจะลดเงินเฟ้อโดยการลดการอัดฉีดเงินนะครับแต่ที่มากกว่านั้นเลยนั่นคือเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่มีท่าทีว่าในปีหน้าเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนนะค่อนข้างจะแน่นอนแล้วหลังเดือน3เป็นต้นไปนะครับซึ่งการขึ้นดอกเบี้ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเริ่มมีหลายประเทศที่เริ่มขึ้นดอกเบี้ยตามๆกันเช่นทางอังกฤษนะครับ
ครับ
Bank of England เนี่ยก็เพิ่มดอกเบี้ยที่ค่อนข้างโอเคสูงเหมือนกันประมาณ 1% 0.1% นะครับแล้วก็ทางรัสเซียเนี่ยก็ขึ้นดอกเบี้ยมาเป็นครั้งที่7ติดต่อกันแล้วที่ประมาณ 8% นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นอเมริกาขึ้นไม่ประเทศเล็กอาจจะต้องขึ้นด้วยแต่ไม่อาจจะเป็นการกดดันราคาคริปโตโดยภาพรวมครับผม
การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะทำให้เงินโยกไปสู่การลงในระบบธนาคารแบบเดิมถูกไหมครับเลยทำให้เงินที่จะไหลเข้าไปในคริปโตเคอเรนซีไม่ได้เป็นไปตามที่คาดการณ์กันไว้
การขึ้นดอกเบี้ยนี่ก็เป็นภาพของการกดดันพวกทรัพย์สินเสี่ยงอยู่แล้วทั้งตลาดทุนตลาดหุ้นต่างๆนานาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ถูกกดดันด้วยต้นทุนอะไรต่างๆที่เพิ่มขึ้นก็ถ้าเทียบกับตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับมันก็จะแบบว่าทำให้เงินเนี่ยอาจจะไหลออกไปสู่พวกทรัพย์สินปลอดภัยมากขึ้นก็ได้นะครับ
และในช่วงปลายปีนี้คาบเกี่ยวต้นปีหน้าเลยแล้วกันนะครับน่าจะมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมมาอีกครับนอกจาก tapering ที่ลดลงนอกจากการที่จะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยโอมิครอนนี้เป็นยังไงครับยังกระทบกับเรื่องของการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีไหมครับ
ที่จริงตัวไวรัสเนี่ยนะครับก็กระทบต่อทั่วโลกเลยนะกับทรัพย์สินเสี่ยงทั่วโลกเลยทั้งหุ้นทั้งตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยที่ถูกจัดอยู่ในหมวดของทรัพย์สินเสี่ยงนะครับมีความล้อเอียงไปตามพวกตลาดหุ้นเทคโนโลยีต่างๆนานามากมายนะครับหากมองในส่วนของปีหน้าเนี่ยมองยังไงมีปัจจัยอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก็ต้องมองหนึ่งตัวของสถาบันทางการเงิน
ครับ
หรือว่าทางบริษัทยักษ์ใหญ่ที่จะเข้ามาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะก็มีบริษัทอย่างเช่น Adidas นะครับที่เปิดตัวโปรเจกต์ NFT ของตัวเองเนาะแล้วก็สามารถทำเงินได้กว่า 23 ล้านดอลลาร์เลยนะครับ Adidas เนี่ยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับที่รองมาจากทางวีซ่านะครับวีซ่าที่เข้าสู่คริปโตเคอเรนซีก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับในอนาคตอาจจะเห็นพวกบริษัทใหญ่แบบนี้เนี่ยนะครับตบเท้าเข้ามาในวงการคริปโตมากขึ้นนะครับแล้วถ้าเราดูในตัวของตัวเลขเบื้องหลังตัวสถิติต่างๆนานานี่ครับมีการซื้อขายที่เรียกว่า
ครับ อืม
OTC นะครับซื้อขายนอกตลาดเนี่ยนะครับบิตคอยน์เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับประกอบกับว่ามีการดึง supply บิตคอยน์ออกจากกระดานเทรดหลายๆที่ทั่วโลกเนี่ยออกไปนอกตลาดมากขึ้นเรื่อยๆก็เห็นภาพว่านี่เป็นสัญญาณของรายใหญ่ที่เข้ามานะครับ
ครับ
สิ่งน่าจับตาคือว่ารายใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่ซื้อแล้วเก็งกำไรอย่างเดียวแต่เขาจะมาผลักดันตัวอุตสาหกรรมนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นในบ้านเราเราเห็นว่าก็มีรายใหญ่หลายท่านเนาะที่เข้ามาซื้อคริปโตเคอเรนซีแต่ไม่ซื้อไม่พอครับแต่ว่าเขาทำสวิตบริการหรือ Product เนี่ยนะครับกับทรัพย์สินของเขาร่วมมือกับทางคริปโตทางบล็อกเชนด้วยนะครับเห็นภาพว่าเอ้ยรายใหญ่เข้ามามันจะเกิดสวิตบริการมากขึ้นไม่ใช่แค่การซื้อเก็งกำไรอาจจะผลักดันให้วงการคริปโตเนี่ยไปได้กว้างมากขึ้นด้วยครับ
ครับ ถ้าเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่ามีแนวโน้มคาดการณ์กับคริปโตเคอเรนซีในช่วงปลายปีต้นปีนี้อย่างไรบ้างครับ
จริงปลายปีนี้มันเหลือ10 วันเนาะอาจจะค่อนข้างพูดยากว่าจะราคาขึ้นไปเท่าไหร่นะครับแต่ในระยะยาวสำหรับผมมองเรื่องของพื้นฐานเนี่ยครับเม็ดเงินใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีมากขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะแล้วรายล่าสุด30
ครับ
วันล่าสุดเนี่ยตัว stable coin นะครับหรือว่าเหรียญที่เป็น ค่าคงที่เนี่ยมีปริมาณ supply ที่เพิ่มขึ้นกว่า 20 billion เลยนะฮะ
อืม
ประกอบก็ในปีหน้าเนี่ยนะครับจะมีการจัดสรรพวกพอร์ตของทางกองทุนทาง hedge fund ต่างๆว่าจะเอาบิตคอยน์หรือเอาคริปโตเนี่ยเข้าไปลงในส่วนหนึ่งของพอร์ตไหมตอนนี้อาจจะแบ่งเป็นบิตคอยน์ก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งเห็นภาพว่ามุมมองของ hedge fund หรือตัวกองทุนเนี่ยเปลี่ยนไปมากตั้งแต่ในปีที่ผ่านมานะครับล่าสุดเนี่ยคุณเรดิโอเนี่ยก็เป็นกองทุน hedge fund ชื่อดังเนี่ยออกมาบอกว่าเฮ้ยบิตคอยน์เนี่ยนะครับเป็นเหมือนทรัพย์สินทองคำทางเลือกของคนรุ่นใหม่นะครับนั้นถ้า
อืม
hedge fund ตัวพ่อเนี่ยนะครับเริ่มมองว่าบิตคอยน์เป็นตัวหนึ่งในการกระจายความเสี่ยงได้เนี่ยนะครับ
ครับ
อาจจะให้หลายๆมุมมองของกองทุนอนาคตเนี่ยนะครับเริ่มจัดสรรบิตคอยน์เข้าพอร์ตมากขึ้นก็เป็นไปได้ครับผม
ครับผมก็ทำให้แน่นอนครับได้รับความการตอบรับนะฮะแล้วก็ได้รับการให้โอกาสให้บิตคอยน์กลายมาเป็นทรัพย์สินที่จะเอาไปใช้ในการเทรดกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณคิมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณคิมนะครับคุณคิมชัชวาลวัฒนโชตินะครับผู้เชี่ยวชาญจาก
ค่ะ อืม
คิม Property Life นะครับและวิเคราะห์ให้เราได้เห็นแบบนี้แหละจะได้เห็นมุมมองทิศทางว่าการเคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
ของโลกใบนี้ที่เขามองไปถึงคริปโตเคอเรนซีที่ว่ากันว่าจะเป็นทองคำในอนาคตเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
สำหรับปีหน้าก็ต้องมาตามภาพรวมกันต่อนะคะ ว่าคนที่เขาดูแลเรื่องบริหารจัดการพอร์ตในการลงทุนเนี่ยจะนำบิตคอยน์เข้าไปอยู่ในพอร์ตด้วยหรือเปล่านะคะ